โรงเรียนวัดบ้านประอาง ปราสาทครุราชพัฒนา ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การติดตามตรวจเยี่ยมโรงเรียน ปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนวัดบ้านประอาง ปราสาทครุราชพัฒนา กลุ่มโรงเรียนปราสาทเยอ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 132 คน แบ่งเป็นชาย 77 คน และหญิง 55 คน โรงเรียนวัดบ้านประอาง มีการดำเนินการตามนโยบายดังนี้ ด้านความปลอดภัย 1. โรงเรียนวัดบ้านประอาง มีการจัดเตรียมด้านความปลอดภัยสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาจากโรคภัยต่างๆ เช่น โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี เช่น การจัดห้องเรียนให้สะอาดน่าอยู่ การดูแลทำความสะอาดห้องน้ำให้น่าใช้ 3. นักเรียนได้รับการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal และชีวิตแบบวิถีปกติต่อไป ด้านโอกาส และการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 4. โรงเรียนวัดบ้านประอาง มีการติดตามสำรวจสำมะโนประชากรนักเรียนในเขตบริการเข้าเรียนครบ 100% 5. โรงเรียนวัดบ้านประอาง มีการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนทุกคนให้ได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนให้มีสมรรถนะสำหรับการศึกษาต่อ 6. มีการคัดกรองเด็กที่มีความสามารถพิเศษ เด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส และส่งเสริมการสร้างทางเลือกที่เหมาะสม 7. โรงเรียนวัดบ้านประอาง มีแนวทางในการป้องกัน หรือวิธีการช่วยเหลือนักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยงไม่ให้ออกกลางคัน เช่น เสี่ยงต่อยาเสพติด เสี่ยงต่อการคุกคามทางเพศ ด้านคุณภาพ 8. โรงเรียนวัดบ้านประอาง มีการจัดการศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เน้นสมรรถนะ และการออกแบบหลักสูตรที่เหมาะสมกับความต้องการของชุมชน และบริบทของนักเรียน 9. มีการออกแบบกระบวนการพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร 10. มีกระบวนการพัฒนานักเรียน การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 11. มีการส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียน ให้เต็มศักยภาพเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน 12. มีรูปแบบการวัดผล ประเมินผลที่หลากหลาย นำผลไปสู่การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน 13. มีการส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านประสิทธิภาพ 14. โรงเรียนวัดบ้านประอาง ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาจัดทำการพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหาร 15. มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมสอดคล้องกับการเรียนรู้ 16. มีการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recovery ให้กับผู้เรียนทุกคน รวมทั้งลดความตึงเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียน 17. มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติในรูปแบบที่หลากหลายแบบ Active Learning 18. มีการดำเนินการตามเป้าหมายการพัฒนาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 19. มีการออกกำหนดมาตรการ หรือแนวทางการปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ตามมติการขับเคลื่อน 4 มิติการขับเคลื่อน 20. มีการกำหนดมาตรการการดำเนินงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม 21. มีการกำหนดหรือส่งเสริมมาตรการด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในทุกระดับชั้น โรงเรียนวัดบ้านประอาง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาติดตามตรวจเยี่ยมโรงเรียนในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ